ลองนึกภาพตามนะคะ ข่าวใหญ่ระดับโลกเลย นักข่าวที่แบบน่าเชื่อถือมากๆ คนหนึ่งประกาศ Here we go ออกมาแล้ว ค่าตัวก็ตกลงกันเรียบร้อย นักเตะกำลังจะไปตรวจร่างกายแล้วนะคะ ทุกอย่างดูพร้อมมากๆ แต่แล้วฟุบดิวล่มเฉยเลยค่ะ กลางอากาศเลย กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเลยนะคะ วันนั้น วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกมาขุดคุ้ย เรื่องราวที่มันสุดเหลือเชื่อนี้กันค่ะ กรณีของ Marc Guéhi กัปตันทีม Crystal Palace แล้วก็เป็นกองหลังทีมชาติอังกฤษด้วยนะคะ ที่การย้ายไป Liverpool เนี่ยจากที่เหมือนจะแบบเสร็จแน่นอน 100%กลับกลายเป็นศูนย์ไปเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเรามีทั้งรายงานข่าวบทวิเคราะห์ไทม์ไลน์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาปะติดปะต่อภาพทั้งหมดกันค่ะ
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะครับ เราจะมาลองพยายามทำความเข้าใจกันดูว่าทำไมดีลที่มันดูเหมือนจะปิดไปแล้วจริง ๆ นะ ถึงพังลงมาได้แบบนั้น อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วก็ผลกระทบที่ตามมามันเป็นยังไงบ้าง ทั้งกับตัว Guéhi เอง สโมสรอย่าง Crystal Palace แล้วก็แน่นอน Liverpool ที่แบบพลาดเป้าหมายสำคัญไปเลย
ค่ะ เป้าหมายการคุยกันของเราวันนี้ก็คืออยากจะมองให้ลึกลงไปกว่าแค่ข่าวพาดหัวนะคะ หาคำตอบว่าปัจจัยเบื้องหลังจริงๆน่ะคืออะไร อะไรที่ทำให้ทุกอย่างมันพลิกผันได้ขนาดนี้ ทั้งที่แบบทุกฝ่ายดูเหมือนจะพร้อมใจกันแล้ว มาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยค่ะ ย้อนกลับไปในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเลยนะคะ Deadline Day วันนั้นบรรยากาศมันก็จะคึกคักเป็นพิเศษอยู่แล้ว แล้วข่าวใหญ่ก็มาถึงจริง ๆ ค่ะ Fabrizio Romano ทวีต Here we go คำนี้เลย ยืนยันดีล Marc Guéhi ย้ายไป Liverpool ค่าตัวตามข่าวก็ตามนั้นเลยค่ะ 35 ล้านปอนด์ บวกกับมีเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวในการขายครั้งต่อไปอีก 10%ให้กับ Palace ด้วย
ครับ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องค่าตัวอย่างเดียวนะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ คือ ตัว Guéhi เองเนี่ยเขาก็แสดงความต้องการชัดเจนมาตลอดว่าอยากย้ายไป Anfield มีรายงานด้วยซ้ำว่าเขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ Liverpool ไปแล้วล่วงหน้าเป็นเดือนเลยนะครับ คาดกันว่าสัญญาน่าจะยาวไปถึงปี 2030 นู่นเลย อันนี้มันก็แสดงถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองฝั่งเลยนะ
ตรงนี้ก็น่าสนใจแล้วค่ะว่าทำไม Liverpool ถึงดูมุ่งมั่นอยากได้ตัว Guéhi ขนาดนี้ ถึงขั้นยอมจ่าย 35 ล้านปอนด์เลยนะคะสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวเอง อะไรที่ทำให้เขาเป็นที่ต้องการขนาดนั้นคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือ Guéhi เนี่ยอายุ 25 ปีตอนนั้นนะครับ ก็เป็นถึงกัปตันทีมของ Crystal Palace แล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้วด้วย มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนี่ถือว่าโชกโชนเลย จุดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ คือเรื่องความแข็งแกร่ง ความนิ่ง แล้วก็สถิติการบล็อกลูกยิงหรือลูกจ่ายเนี่ยโดดเด่นมากจริง ๆ อยู่ในระดับเปอร์เซนไทล์ที่ 97 เลยนะ ถ้าเทียบกับกองหลังคนอื่น ๆ ในลีก คือมันแสดงถึงการอ่านเกม การยืนตำแหน่งที่ดีเยี่ยมมากๆ แล้วเขายังสามารถพาบอลขึ้นหน้าได้ดีด้วยนะครับ การวางบอลยาวก็แม่นยำ
อื ครบเครื่องเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีจุดที่อาจจะต้องพิจารณาเหมือนกันใช่ไหมคะ เห็นมีพูดถึงกันอยู่
ใช่ครับ ก็มีข้อสังเกตอยู่บ้างเรื่องการเล่นลูกกลางอากาศ สถิติการชนะดวลลูกกลางอากาศของเขาจะอยู่ที่ราวๆ 54%ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับระดับท็อปอย่างฟานไดชหรืออิบราฮิมาโคนาเต้ที่แบบเกิน 70%ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะดูไม่สูงเท่าไหร่นัก แต่ก็ต้องบอกว่าสไตล์การเล่นของเขาอาจจะเน้นที่การป้องกันบนพื้น การอ่านเกมมากกว่า แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็คงมองเห็นศักยภาพแหละครับ ว่าน่าจะพัฒนาต่อได้ แล้วก็อาจจะมองว่าเออเป็นตัวแทนระยะยาวของฟานไดส์ได้เลย มันก็เลยทำให้พวกเขายอมทุ่มทุนในดีลนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมถึงเป็นที่ต้องการขนาดนี้ ทีนี้กลับมาที่ไทม์ไลน์นะคะ ทุกอย่างมันดูเหมือนจะเดินหน้าไปได้สวยมากๆเลย Palace ก็อนุญาตให้ Guéhi ไปตรวจร่างกายที่ลอนดอนแล้ว มีการยื่นเอกสาร deal sheet เพื่อขอขยายเวลาทำธุรกรรมกับพรีเมียร์ลีกไปอีก 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำแล้วก็ยังมีข่าวหลุดมาอีกนะคะว่า คลิปวิดีโออำลาที่ถ่ายเตรียมไว้แล้วเนี่ย ก็ได้รับการอนุมัติจาก Palace แล้วด้วย มีกระทั่งแบบเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเตรียมรอพาไปเมอร์ซี่ไซด์แล้วด้วยซ้ำดูยังไงก็ไม่น่าพลาดเลยนะคะตอนนั้น
ใช่ครับณวินาทีนั้นเลยนะ ผมว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลคงเตรียมจุดพลุฉลองกันแล้วล่ะครับ เพราะทุกสัญญาณ ทุกข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือมาก ๆ เนี่ย ต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยว่า การย้ายทีมกำลังจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบ 100%จริง ๆ
แต่แล้วค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางดีลเลย ทุกอย่างกลับตาลปัตรดีลล่มเฉยเลย อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรื่องมันพังลงมาแบบนี้ได้คะ
ปัจจัยหลักเลยนะครับที่ถูกรายงานตรงกันมากที่สุดจากหลาย ๆ สื่อเลย ก็คือความล้มเหลวของ Crystal Palace เอง ในการหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาแทนที่ Guéhi ครับ มีรายงานว่าพวกเขาพยายามเจรจากับเป้าหมายหลายคนเลยนะ ในช่วงชั่วโมงสุดท้ายอย่างเช่นอีกอร์ฮูลิโอของไบรตันแต่สุดท้ายเขาก็เลือกย้ายไปเวสต์แฮมแล้วก็มีข่าวกับซาฮินยาพาฟโลวิชกองหลังของเอซีมิลานอีกคน แต่ก็เหมือนว่าไม่สามารถปิดดีลใครได้ทันก่อนตลาดจะปิดครับ
อ๋อ การหาตัวแทนไม่ได้นี่ก็พอเข้าใจได้นะคะ แต่มันมีเรื่องบทบาทของผู้จัดการทีมโอลิเวอร์กลาสเนอร์เข้ามาเกี่ยวข้องแบบเข้มข้นมากๆด้วยใช่ไหมคะ ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมง่ายๆเลยเรื่องนี้
ถูกต้องครับกลาสเนอร์นี่แหละครับ คือตัวแปรสำคัญมาก ๆ ในเรื่องนี้เลย มีรายงานว่าเขาแสดงจุดยืนชัดเจนมาตลอดเลยนะว่า ไม่ต้องการเสียนักเตะคนสำคัญอย่างกัปตันทีมไปแน่ ๆ ถ้าหากยังไม่มีตัวแทนที่เหมาะสมเข้ามา แล้วก็ไม่พอใจอย่างมากด้วยที่สโมสรไปตอบรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลในตอนแรก ถึงขั้นมีข่าวลือหนาหูเลยนะครับว่ามีการพูดคุยอย่างดุเดือดเลยกับประธานสโมสรสตีฟแพริชแล้วก็มีรายงานด้วยว่าเขาขู่จะลาออกเลยถ้าสโมสรยืนยันจะขาย Guéhi ออกไป
โอ้โห ขู่ลาออกเลยเหรอคะ ถึงแม้ว่าภายหลังเขาจะออกมาปฏิเสธเรื่องขู่ลาออก แต่แค่การที่เขากล้าเตือนประธานสโมสรว่ามันเสี่ยงอย่างยิ่ง very very risky เนี่ย ก็แสดงว่าเขาน่าจะมั่นใจในจุดยืนของตัวเอง แล้วก็มีอำนาจต่อรองสูงมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้เมื่อปีก่อน บารมีน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยจริง ๆ
ใช่เลยครับ ผมว่าชัยชนะใน FA คัพครั้งนั้นน่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องสัญลักษณ์อย่างเดียวนะ แต่มันอาจจะเปลี่ยนสมดุลอำนาจภายในสโมสรไปเลยก็ได้ ทำให้กลาสเนอร์มีอิทธิพลในการตัดสินใจเรื่องซื้อขายนักเตะ มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ถึงขั้นที่อาจจะเหนือกว่าเหตุผลทางด้านการเงินของบอร์ดบริหาร ในสถานการณ์ที่มันสำคัญมากๆแบบนี้ได้เลยนะ สถานการณ์ของสตีฟ พาริชประธานสโมสรตอนนั้นน่ะเลยกลายเป็นแบบ impossible situation อย่างที่รายงานข่าวเขาบอกกัน คือด้านหนึ่งก็เงินก้อนโตนะ 35 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว ไม่ขายตอนนี้ปีหน้าก็อาจจะเสียไปฟรี ๆ เลย แต่อีกด้านหนึ่งก็คือผู้จัดการทีมคนสำคัญกำลังไม่พอใจอย่างแรง และทีมก็อาจจะอ่อนลงทันทีเลย ถ้าไม่มีตัวแทนเข้ามา
เป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ เลยนะคะ สุดท้ายพาริชก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับรักษาเสถียรภาพของทีมไว้ก่อน ยอมทำตามความต้องการของกลาสเนอร์ แม้ว่าจะต้องยอมสละเงินก้อนโตนั้นไปก็ตาม ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เดิมพันสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อมองถึงสัญญาของ Guéhi ที่กำลังจะหมดลงในปีหน้า
เป็นการเดิมพันที่สูงมากๆจริง ๆ ครับ แล้วมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงเลยไปยังตัวนักเตะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
นั่นสิคะ คนที่น่าเห็นใจที่สุดในเรื่องทั้งหมดนี้ อาจจะเป็น Marc Guéhi เองเลยก็ได้นะคะ เขาต้องรู้สึกยังไงบ้าง แล้วรายงานที่ออกมาเกี่ยวกับตอนที่เขารู้ข่าวเนี่ย มันน่าตกใจมากเลยค่ะ
ครับ มันเป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจแล้วก็ น่าตกใจอย่างยิ่งเลยครับ รายงานระบุตรงกันเลยนะว่า Guéhi เนี่ยได้รับแจ้งข่าวร้ายว่าดีลย้ายทีมของเขามันล่มแล้วถูกยกเลิก ในขณะที่เขากำลังนอนอยู่บนเตียงเพื่อเข้ารับการสแกนร่างกายเลยนะครับ ซึ่งมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของ Liverpool
อะไรนะคะ ขณะกำลังสแกนอยู่เลยเหรอคะ โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าในละครเสียอีกนะคะ นึกภาพตามแล้วรู้สึกแย่แทนเลยค่ะ มันโหดร้ายเกินไปนิดนึงนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตามรายงานระบุไว้อย่างนั้นจริง ๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้เขารู้สึกแบบ ไม่พอใจอย่างยิ่ง หรือโกรธมากๆนะครับ เดือดดาลเลยทีเดียว แล้วก็ผิดหวังอย่างรุนแรง เขาก็คงรู้สึกว่าตัวเองทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว เป็นมืออาชีพมาตลอด ลงเล่นให้พาเลสเต็มที่แม้จะมีข่าวลือต่างๆ นานา แต่สุดท้ายความฝันที่จะได้ย้ายไปสโมสรใหญ่อย่าง Liverpool กลับถูกพรากไปในลักษณะนี้ในวินาทีสุดท้ายแบบนี้
ค่ะ การถูกปฏิเสธในวินาทีสุดท้ายแบบนั้น โดยเฉพาะตอนกำลังตรวจร่างกายอยู่เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็ความสัมพันธ์แน่ ๆ เลย แล้วมีรายงานเกี่ยวกับปฏิกิริยาของเขาหลังจากนั้นอีกไหมคะว่าเป็นยังไงต่อ
มีครับ มีรายงานตามมาค่อนข้างชัดเจนเลยว่า Guéhi ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะไม่เจรจาสัญญาฉบับใหม่กับ Crystal Palace อีกต่อไปอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขามีแนวโน้มสูงมาก ๆ ที่จะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหรือ Free Agent ในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 ตอนที่สัญญาปัจจุบันของเขาหมดลงพอดี นอกจากนี้เนี่ยในช่วงแรก ๆ เลยนะ หลังเกิดเรื่องยังมีข่าวด้วยว่าเขากำลังพิจารณาที่จะสละตำแหน่งกัปตันทีม เพื่อเป็นการประท้วงสโมสรด้วยซ้ำแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะยังเห็นเขาสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงเล่นอยู่ก็ตามนะครับ แต่มันก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ความไว้วางใจและความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสโมสรมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ
การตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแล้วก็อาจจะย้ายฟรีในปี 2026 นี่คือการส่งสัญญาณที่แรงมากๆเลยนะคะ แล้วทางฝั่ง Liverpool ล่ะคะ พวกเขามองเรื่องนี้ยังไงต่อ อาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ทางอาร์เน่สล็อตก็ออกมายอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเป็นเรื่องน่าผิดหวัง แล้วก็น่าเสียดาย ทั้งสำหรับสโมสร Liverpool เอง แล้วก็สำหรับตัวนักเตะด้วย แต่เขาก็แสดงความเข้าใจนะว่านี่คือโลกของฟุตบอล อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ โดยเฉพาะในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายที่มันเต็มไปด้วยความกดดันและความไม่แน่นอนสูงมากๆ สล็อตยืนยันว่า Liverpool จะไม่กลับไปยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัว Guéhi อีกในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับ แต่จะรอโอกาสเซ็นสัญญากับเขาแบบไม่มีค่าตัวในปี 2026 แทน
แต่การรอถึงปี 2026 นี่ดูจะเป็นแผนที่เสี่ยงไม่น้อยเลยนะคะ การปล่อยให้นักเตะระดับนี้เข้าสู่สถานะฟรีเอเย่นต์เนี่ย มันก็เหมือนกับการเปิดโอกาสให้ทีมอื่นๆ เข้ามาแย่งตัวกันเต็มที่เลยสิคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การจะได้นักเตะระดับทีมชาติอังกฤษ แล้วก็เป็นกัปตันทีมในพรีเมียร์ลีกด้วย แบบฟรีๆเนี่ยมันคือของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับทุกสโมสรเลยนะครับ รายงานระบุว่าทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเนี่ยต่างจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งในลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่ามหาอำนาจจากต่างแดนอย่างเรอัลมาดริดบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนา ยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน คือต่างก็ให้ความสนใจทั้งนั้นเลยครับ โดยเฉพาะทีมจากต่างแดนนะ ที่ตามกฎแล้วเนี่ยเขาสามารถเริ่มเจรจาแล้วก็เซ็นสัญญาล่วงหน้า กับ Guéhi ได้เลยตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2026 ซึ่งมันทำให้พวกเขามีเปรียบกว่าทีมในอังกฤษด้วยซ้ำไป การแข่งขันเพื่อแย่งลายเซ็นของเขาในปี 2026 เนี่ย ผมว่าดุเดือดแน่นอนครับ
เป็นสมรภูมิที่น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ กลับมาที่ Crystal Palace อีกครั้งนะคะ หลังจากที่ดีลมันล่มไปแล้ว ทั้งฝั่งกลาสเนอร์มีความเห็นเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ นอกจากเรื่องที่บอกว่าเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพของ Guéhi
กลาสเนอร์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองชื่นชมการตัดสินใจของสตีฟ พาริชด้วยซ้ำนะครับ โดยยืนยันว่าไม่มีความตึงเครียดอะไรเกิดขึ้นระหว่างเขากับประธานสโมสรเลย เป็นเพียงแค่การหารือกันในเรื่องของมุมมองทางด้านกีฬาเท่านั้น เขาก็ย้ำว่าแม้ Guéhi จะผิดหวังในตอนแรก แต่ก็ยอมรับสถานการณ์ได้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับทีมต่อไป ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปจริง ๆ ครับว่า ความสัมพันธ์ภายในมันจะเป็นยังไงในระยะยาว
เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนแล้วก็เต็มไปด้วยจุดพลิกผันจริง ๆ เลยนะคะ จากสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแน่นอนที่สุดกับคำว่า here we go กลายเป็นการล่มสลายแบบช็อกโลกในวินาทีสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ
อย่างการหาตัวแทนให้ได้ทัน แล้วก็ปัจจัยเรื่องของเวลา ที่ทุกอย่างมันต้องลงตัวพอดี ซึ่งในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเนี่ยแรงกดดัน ความเร่งรีบ มันยิ่งทำให้ทุกอย่างมันเปราะบาง แล้วก็พลิกผันได้ง่ายขึ้นไปอีกครับ
ค่ะ
แล้วมันก็ชวนให้คิดถึงผลกระทบในระยะยาวด้วยนะคะ โดยเฉพาะกับความรู้สึกของตัวนักเตะเอง แล้วก็ความสัมพันธ์กับสโมสร ถึงแม้ว่าจะยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างมืออาชีพ แต่รอยร้าวที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะความไว้วางใจที่อาจจะเสียไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากจะประสานให้กลับมาเหมือนเดิมได้ง่าย ๆ นะคะ
ครับ ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ อนาคตของ Marc Guéhi ในปี 2026 นั่นแหละครับ เขาจะเลือกเส้นทางไหนต่อไป ท่ามกลางตัวเลือกที่เป็นทีมระดับท็อปมากมายที่รอเขาอยู่ แล้วก็ในมุมกลับกันนะครับสำหรับ Crystal Palace เอง การตัดสินใจในครั้งนี้ที่เลือกเก็บ Guéhi ไว้ใช้งานต่ออีกฤดูกาลครึ่ง แต่ต้องแลกกับการเสียเขาไปแบบฟรี ๆ แทนที่จะได้เงิน 35 ล้านปอนด์เข้ามาเนี่ย มันจะเป็นการตัดสินใจที่ส่งผลดีหรือผลเสียต่อสโมสรมากกว่ากันในระยะยาว อันนี้คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่ผมว่าเวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้
เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวสุดดราม่าของ Marc Guéhi และดีลที่ล่มสลายในวันนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์เชิงลึกมาก ๆ เลยนะคะวันนี้